พลพรรคนักปรุง plus
เมื่อพูดถึงเครื่องดื่มโกโก้นะครับ นี่ครับ นี่คือผงโกโก้ระดับพรีเมียมที่เหมาะสำหรับการทำเครื่องดื่มทิวลิปโกลครับ เป็นผงโกโก้ที่มีไขมันโกโก้อยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ละลายง่ายแล้วก็มีเนื้อสัมผัสที่เนียนนุ่ม จะทำเป็นโกโก้ร้อน โกโก้เย็น หรือโกโก้ปั่นก็เหมาะนะครับ เมล็ดของโกโก้ตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาจากแอฟริกาหมดเลย ขั้นตอนการผลิตผลิตที่ฝรั่งเศสครับ เอาละเดี๋ยวเราจะใช้โกโก้ตัวนี้นะครับ มาปรุงเป็นเมนูของเราครับ สัดส่วนต่อหนึ่งแก้วนะครับ ผงโกโก้ทิวลิป หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำส้มคั้น หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เพิ่มความหวานด้วยน้ำส้มเข้มข้น หกสิบ มิลลิลิตร ปั่นส่วนประกอบให้เข้ากันดีครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใส่ส้มแมนดารินแช่แข็งลงไปหนึ่งถ้วย น้ำแข็งหนึ่งถ้วย เกลือเล็กน้อย ปั่นส่วนประกอบให้เข้ากันดีครับ หั่นส้มเพื่อใช้สำหรับแต่งแก้วนะครับ จะเสิร์ฟเครื่องดื่มลงในแก้วนะครับ ตกแต่งด้วยส้ม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ และนี่ก็คือเครื่องดื่มโกโก้ปั่นที่เอาใจคนชอบความสดชื่นของน้ำส้มครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ